ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันชิลๆอีกหนึ่งวันที่เราจะกินเที่ยวเปรี้ยวไปเรื่อยนะคะ โดยอาทิตย์นี้เรานั้นไปกินเที่ยวกันที่ True Digital Park หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าปุณณวิถีค่ะ ซึ่งที่ True Digital หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะคะ มีร้านอาหารให้เลือกมากมาย แต่ว่าอาทิตย์นี้เราจะมากินบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีกันที่ร้านชินลาค่ะ โดยที่ร้านชินลานี้นะคะ เจ้าของเป็นคนเกาหลีแท้ๆเลย ถ้าเข้าไปจะเห็นเถ้าแก่นะคะ ใส่แว่นนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ค่ะ แกใจดีมากเลยนะคะ กินร้านนี้มานานมากตั้งแต่ย้ายมาอยู่คอนโดเนี่ยค่ะ เกือบสิบปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมาแนะนำ ที่ร้านนะคะมีบุฟเฟ่สองราคาด้วยกันค่ะ จะเป็นถ้าเป็นหมูธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่หัวละสามสองเก้านะคะ ถ้ามีซีฟู้ดพวกกุ้งปลาหมึกด้วยจะอยู่ที่สามห้าเก้าค่ะ โดยที่เครื่องเคียงเนี่ยมีให้กินไม่อั้นนะ เติมเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ พวกผักพวกกิมจินะคะ แถมพาจรที่เป็นเครื่องเคียงเนี่ยใส่กุ้งสับมาแบบเน้นๆเลยนะ เติมได้ไม่อั้นเรานี่เติมหลายรอบมากเลย ส่วนตัวเนื้อหมูนะคะ ก็จะมีให้เลือกสามแบบด้วยกันนะคะ จะเป็นตัวสามชั้นนะคะ ตัวช่วงคอหมู และก็ตัวหมูที่ติดกับกระดูกค่ะ ตัวนี้ถ้าใครชอบกินหมูติดกระดูกก็อร่อยนะ โดยน้ำหมักเนี่ยมีให้เลือกสองแบบก็คือน้ำหมักซอยซอส แล้วก็น้ำหมักซอสโคชูจังนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบซอสหมักเนี่ยจะกินแบบว่าธรรมชาติก็ได้นะ เขามีหมูแบบไม่หมักให้เลือกด้วย ส่วนตัวที่อยู่ในชุดปิ้งย่างนะคะ ก็จะมีตัวเห็ดเข็มทองค่ะ ให้สั่งได้ด้วยนะคะ โดยทั่วไปเนื้อก็จะมีแต่เนื้อหมูเท่านั้นนะสำหรับร้านนี้ แต่ว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้กินไม่อั้นนะคะ โดยกฎของร้านนี้นะ จะสั่งกินบุฟเฟ่ได้เนี่ยต้องมาตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะ และระยะเวลาในการทานบุฟเฟ่เนี่ยก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้าทานเหลือมีปรับด้วยนะทุกคน ปรับสองร้อยบาทนะคะ เพราะฉะนั้นสั่งก็สั่งแต่พอดีกินเนอะ แล้วก็สำหรับเด็กทั่วไปนะคะ ที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ทางร้านลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้านนี้มีเมนูอาลาคาร์ทด้วยนะ แต่ปกติเวลามาก็จะกินแต่บุฟเฟ่ต์นี่แหละ กินจนท้องบวมท้องมานไปเลย ในส่วนของร้านอาหารนะคะ พนักงานแต่ละคนเนี่ยสะอาดสะอ้านมากๆเลย แล้วก็ใส่ใจบริการลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ คอยมองคอยสังเกตลูกค้าตลอดนะคะ ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้าไปใช้บริการร้านเนี้ยรับรองว่าประทับใจแน่ๆค่ะ ส่วนของ True Digital หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ มีส่วนของสำนักงานด้วยนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยคนจะเยอะในช่วงของวันธรรมดา แต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนน้อยมากๆ เดินชิลมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆกังวลเรื่องโควิดนะ ที่นี่น่าจะตอบโจทย์ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์คนไม่ค่อยหนาแน่นค่ะ หลีกเลี่ยงการไปกินข้าวที่ห้างได้เป็นอย่างดีเลย มาแล้วสบายใจไร้กังวลค่ะ ยังไงถ้าว่างๆลองแวะมานะ มากินกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วแหละ ขอไปกินให้พุงกางไปเลย ส่วนครั้งหน้าจะพาไปกินเที่ยวเปรี้ยวไปทั่วที่ไหนอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย